ดาวพระราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวที่มีความดีนะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะฮะมีความโดดเด่นในเรื่องของการพลิกผันชะตาชีวิตของแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้นะครับดวงแต่ละบุคคลเนี่ยจะพลิกผันไปในทางที่ดี ราหูก็จะให้โชคใช่ไหมให้ความง่ายให้ความฟลุกนะครับให้อะไรที่เวลาเราทำอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็จะให้คุณนะถ้าจะให้ในแง่ลบเนี่ยก็ให้ในแง่ที่ว่าลุ่มหลงหลอกลวงนะครับมัวเมาเห็นผิดเป็นชอบนี่ครับก็คือทางด้านของดาวพระราหูซึ่งในแต่ละลัคนานะครับใครจะโดนอะไรไปบ้างนะครับติดตามรับชมรับฟังกันในคลิปครับ
สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านครับดาวพระราหูนี่นะความจริงเป็นตัวแทนดาวที่ดีๆนะของเรือนชะตา บางคนมองเอ๊ะ ราหูทับดวงเมืองราหูส่งผลถึงดวงเมืองทำไมมันไม่ดีล่ะเพราะว่าในดวงเมืองนะจะมาเทียบกับตัวบุคคลไม่ได้ 100% นะครับในดวงเมืองเนี่ย มีทางด้านของดาวพระราหูนะครับไปตกในเรือนของภพวินาศนะนะส่งผลมายังตัวราศีพฤษภนะในส่วนนั้น ทีนี้เพราะว่าดวงเมืองเป็นวินาศแล้วใช่ไหมมันไม่ดีอยู่แล้วสมมติเวลามันมามีผลกระทบในดวงนะ แบบไม่มีดาวรับเนี่ยนะ มันก็จะไม่ค่อยดีแต่ทีนี้เนี่ยนะครับของเมษปกติของคนปกติเนี่ยนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในเรือนของภพลาภะนะของเรือนชะตาทีนี้คำว่าภพลาภะของเรือนชะตาแปลว่าประสบความสำเร็จนะแปลว่าความง่ายความฟลุกนะการได้มาที่มันแตกต่างออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ราศีเมษเองเนี่ยนะฮะพอดาวพระราหูนะโคจรมาอยู่ในเรือนของภพลาภะเนี่ยนะครับของเรือนชะตาเรียกได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะในชะตาชีวิตซึ่งการเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างของชะตาชีวิตนี่นะครับ มันจะเป็นในส่วนของแบบไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชิน แหวกแนวนะแปลกออกไปนะเพราะฉะนั้นราศีเมษเมื่อโดนพระราหูโคจรมาถึงตัวแล้วเนี่ยนะครับจะได้ทำในสิ่งที่ ไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินนะแหวกออกไปคิดแปลกคิดแหวกนะไม่เหมือนคนอื่น นะที่ราหูเนี่ยเป็นดาวของ ภพ ที่เขาเรียกเป็นดาวบาปเคราะห์นะราศีเมษเองก็มีดาวพระอังคารเจ้าเรือนที่เป็นดาวบาปเคราะห์เช่นเดียวกันนะบาปเคราะห์มาเจอดาวบาปเคราะห์นะมันก็ยิ่งส่งผลนะให้เกิดความโลดโผนในชะตาชีวิตนะในหลายๆครั้งเช่น เดินทางบ่อยนะท่องเที่ยวบ่อยนะเวลาจะทำอะไรก็ต้องเดินทางไปที่นั่นที่นี่ทีอย่างเงี้ยนะครับมีการเดินทางไปต่างประเทศบ่อยนี่เห็นไหมประสบความสำเร็จแล้วนะเพราะฉะนั้นราศีเมษนะหลายๆคนนะครับเมื่อราหูมาแบบนี้แล้วนะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับนอกจากการเดินทางนะไปต่างประเทศไปในถิ่นที่ไม่เคยไปต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนข้อดีหลักๆนะครับที่ดาวพระราหูท่านโคจรมาเช่น ราหูมาจากในเรือนของภพลาภะนะราภะกลับเข้าเรือนตัวเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตรใหญ่ด้วยนะฮะเกษตราธิบดีเนี่ยนะครับอุดมสมบูรณ์เต็มที่ของเขาแล้วแหละนะครับกำลังของเขาเนี่ยนะดาวพระราหูในปี68เพราะฉะนั้นปี68เรื่อยไปยันปี69เลยราหูยืนตำแหน่งเนี้ยนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมีการเดินเคลื่อนนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่เป็นการเคลื่อนที่ในลูกนวางจักรนะครับราหูที่ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยส่งผลดีนะต่อดาวพระอังคารคือ ตัวของชาวราศีเมษอยู่แล้วนะเพราะราหูเนี่ยเอาแค่แง่มุมธาตุนะราหูเป็นดาวธาตุลมใช่ไหม ดาวของ ราศีเมษเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเรือนของดาวธาตุไฟใช่ไหมพระอังคารเองก็เป็นทางด้านไหนลมกรดนะลมมาเจอลมนะลมมาเจอไฟใช่ไหมเวลาเราติดเตาอ่ะ เวลาเราติดเตาถ่านนึกถึงสมัยก่อนนะ บ้านผมก็อยู่ต่างจังหวัดยังติดเตาถ่านใช้อยู่ในบางคานะเพราะฉะนั้นเราต้องแบบเอาลมใช่ไหมไปติดให้มันไฟมันลุกโชติช่วงนะการที่ดาวพระราหูโคจรมาในลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าลมนะมากระตุ้นนะให้ไฟของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับลุกโชติช่วงนะพอดาวมันลุกโชติช่วงแล้วเป็นยังไงล่ะราศีเมษนะครับก็จะมีไอเดียแปลกๆแหวกๆในการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยนะครับให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตนะมีลูกในลักษณะลูกแบบความกล้าความบ้าบิ่นนะ ในเรือนชะตา ทำให้แบบทำอะไรที่มัน คนอื่นคิดไม่ถึงนะลุยในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่กล้าลุยนะฮะสู้ในสิ่งที่คนอื่นเขา ไม่สามารถทำได้นะฮะเพราะฉะนั้นการที่ดาวราหูมาในลักษณะแบบนี้นะ ให้คุณในเรือนชะตานะผมมองนะสำหรับเมษเป็นบุคคลนะ เป็นบุคคลเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยนะก็จะให้คุณในเรือนชะตาอย่างมาก นะจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็เมษเนี่ยแหละนะเมษเนี่ยนะหลายๆคนนะจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้นะมีอะไรมั่งอ่ะดาวที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเมษกุม นะเมษกุมเมถุนนะสิงห์นะตุลนะอารมณ์ประมาณนี้ธนูอีกอันหนึ่งนะที่จะได้รับอิทธิพลในลักษณะแบบ ให้คุณในเรื่องของโชคดีโชคลาภนะฮะทีนี้เนี่ยดาวพระราหูอย่างที่เราทราบกันดีนะเป็นด้านของดาวบาปเคราะห์ดาวบาปเคราะห์เนี่ยนะครับก็ต้องให้โทษด้วยเช่นเดียวกันนะฮะดังนั้นนะในจังหวะที่ดาวท่านมายืนอยู่ในลักษณะแบบเนี้ยถ้าเราบางครั้งเรามุทะลุดุดันจนเกินไปอ่ะ มันจะให้โทษนะในเรือนชะตานะจะให้โทษในเรือนชะตาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องอย่าประมาทนะราหูนี่เป็นตัวกระตุ้นนะในเรื่องของภาวะอารมณ์ด้วยนะมันมีความเครียดเข้ามาใช่ไหมมันมีความร้อนใจมันมีความ อยากได้อะไรต้องได้นะดังนั้นนะเราต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจด้วยนะครับเวลาจะทำอะไรนะไม่งั้นนะทำอะไรตามใจเนี่ยนะครับมันจะก่อเกิดเพศภัยก่อเกิดปัญหานะกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของ ตัวราศีเมษเองนะครับทีนี้ ดาวในเดือนเนี้ยนะเดือนพฤษภาเนี่ยย้าย3ดวง3ดวงใหญ่นะมาถึง3ดวงใหญ่นะ ดวงใหญ่ก็คือดาวที่เขาอยู่นานๆย้ายทีแล้วย้ายไปในภพเรือนนั้นนานๆเนี่ยนะมีทั้งพระพฤหัสทั้งเสาร์นะแต่เราก็จะมาทยอยพูดนะแต่เราก็จะพูดเป็น ของเราพระราหูก่อนนะในคลิปนี้นะพระราหูเนี่ยนะโคจรมาเป็นดาวแบบนี้นะชาวราศีเมษถ้าจะเสริมดวงชะตานะก็ต้องแบบเปลี่ยนแปลง นะเช่นนะบางคน อยากจะทำสีผมใหม่ก็เปลี่ยนไปเลยนะสั้นสั้นตัดยาวยาวตัดสั้นอะไรเงี้ยนะ สั้นเราเลี้ยงไว้ให้ยาวประมาณนั้นนะครับทำสีผมใหม่นะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะเพื่อกระตุ้นอะไรกระตุ้นโชคกระตุ้นความสำเร็จนะอันนี้เป็นทริคนิดหน่อยนะแต่หลักๆแล้วเนี่ยนะถ้าจะประสบความสำเร็จจริงๆมันก็ต้องมีบุญด้วย นะเอาหลักแบบดีๆเลยนะต้องมีบุญนะมีบุญนี่เกิดจากอะไรเกิดจากดาวพระพฤหัสใช่ไหมมันก็ต้องนะทำบุญทำกุศลเติมบุญเติมกุศลแต่เรามาแก้ตัวดาวพระราหูกันก่อนนะฮะเช่น พอถึงวันถ้าใครอยากจะไปไหว้พระราหูไปทำบุญนะทำบุญไปไหว้พระราหูเนี่ยไม่ได้อยู่ตามบ้านถูกไหมที่พูดถึงเนี่ยพระราหูอยู่ที่วัดนะแล้วก็ไปไหว้พระราหูไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือแล้วก็ทำบุญให้กับพระพุทธศาสนานะ ถ้าที่ไหนเขาต้องการแบบ ความร่มเย็นนะความร่มเย็นแล้วก็ไป อยากจะซื้อพัดลมถวายก็ไปซื้อนะครับซื้อถวายไปนะอยากจะปล่อยปลานะกระตุ้นโชคนะครับปล่อยปลากระตุ้นโชคต่างๆนะ ก็ทำได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันที่พระราหูท่านย้ายเนี่ยย้ายมาวันที่5พฤษภาคมย้ายช่วงเช้าด้วย 10:01 น.นะโดยประมาณ 10:01 น.โดยประมาณแล้วก็ไปไหว้พระทำบุญอย่างเงี้ยนะครับปล่อยปลานะทำสังฆทานอะไรก็ตามแต่เพื่อให้มันก่อเกิดบุญก่อเกิดกุศลนะให้กับเรือนชะตาของชาว ลัคนาราศีเมษนะเพื่อเมื่อเติมบุญเติมกุศลเสร็จแล้วเดี๋ยวมันกระตุ้นโชคมากลับมาให้เรานะแล้วเดี๋ยวมันจะมีดาวองค์อื่นอ่ะ ที่เขาโคจรมากระตุ้นนะทำให้เมษเองเนี่ยนะลุยเต็มที่หาเงินเต็มที่นะการที่ดาวพระราหูมาเนี่ยมันส่งผลดีแล้วใช่ไหม และมันส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องด้วยนะเช่นใครเคยจนอยู่นะ เราพอเราสู้เต็มที่ลุยเต็มที่แล้วเนี่ยมีโอกาสร่ำรวยขึ้นมา มีโอกาสทำงานที่ไกลนะเพราะราหูเป็นดาวของ ต่างชาตินะราหูเป็นดาวของการประสบความสำเร็จของชะตาชีวิตของชาวเมษนะชาวเมษเองนะอย่างที่บอกว่าบางทีอยากจะไปเรียนต่อต่างถิ่นต่างแดนก็ไปได้ นะเรียนอยู่มหาลัยหนึ่งจะไปต่อโทนะที่มันไกลจากที่ที่เดิมที่มันไกลจากจังหวัดเกิดก็ไปได้นะอยากจะ ทำอะไรที่มันแปลกๆหาลู่ทางที่มันแปลกๆที่คนอื่นเขาคิดไม่ถึงอ่ะชาวเมษก็จะทำได้ด้วยความลุยความกล้าของตัวเองด้วยนะครับแต่นี้จะทำอะไรที่มันดีๆเดี๋ยวรอพระราท่านย้ายก่อน นะพระราท่านย้าย มาประมาณสัก วันที่13พฤษภาคมนะเดือนเดียวกันเลยแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะมันจะได้มีตัวคานอำนาจซึ่งกันและกันนะคานอำนาจซึ่งกันและกันนะบาปเคราะห์ก็มาช่วย สุภเคราะห์ก็มาช่วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นบาปเคราะห์ก็สุภเคราะห์มาช่วยเหลือชาวเมษนะบางคนทำงานอยู่ถิ่นต่างถิ่นต่างแดนอยากได้เหมือนวีซ่านะอยากได้กรีนการ์ดอะไรต่างๆนะครับพระราหูมากระตุ้นเป็นตัวช่วยเหลือนะทำให้สิ่งดีๆนั้นเกิดขึ้นในปี 2568 ราหูยืนยาวนะยืนอยู่ยาวนานตลอดทั้งปีให้คุณดีตลอดทั้งปีนะอันนี้ราหูมันจะกระตุ้นนะให้บางทีให้กล้าเสี่ยงนะกล้าเล่น กล้าพนันอย่างนี้นะครับอันนี้แหละเป็นตัวที่จะต้องระมัดระวังนะเพราะบางทีไปลุยไปเสี่ยงไปทำอะไรที่มันเป็นแบบปาปะเคราะห์จนเกินไปมันจะให้โทษถึงตัว นะเพราะอย่าลืมนะ มันมีดาวที่เป็นองศาอื่นๆอีกอะนะมีองศาอื่นๆอีกเพราะเดี๋ยวเสาร์เขาก็ย้ายนะ ดาวเสาร์เขาก็ย้าย ที่ช่วงให้โทษให้คุณของเสาร์เนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดในคลิปเสาร์นะ เดี๋ยวต้องรอ ดาวพฤหัสก่อนเดี๋ยวทำคลิปพฤหัสเดี๋ยวส่งต่อเนื่องเลยนะมันก็จะมีให้โทษให้คุณในดวงชะตาก็ต้องระมัดระวังนะครับก็จับช่วงกันดีๆแล้วกันนะแต่อย่าลืมนะพระราหูให้คุณก็ทำบุญตามที่บอกก็จะมีแต่เรื่องดีๆให้กับดวงชะตาของ ลัคนาราศีเมษโดยเฉพาะรางวัลใหญ่นะครับ
ขอบารมีพระรัตนตรัยเทพเจ้าแห่งความโชคดีอวยพรให้กับทุกๆลัคนาประสบโชคใหญ่ประสบความร่ำรวยใหญ่ชีวิตพลิกไปในทางร่ำรวยเป็นเศรษฐีตลอดทั้งปี 2568 นี้ครับ